เอาไม้เขี่ยวก็ได้ ไม้ยาวๆอ่ะ
ยังไหวเขาใส่มึงตีเขาใส่มึงตี
<laughs>
อีหยังก็ดี
กูว่าไงวะ
เออ มึงด่าไปเถอะสักวันมึงจะรู้ไง เดี๋ยวมึงก็รู้ ไหนๆก็จะจบแล้วกูขอหน่อยเถอะ
อ๋อเก็บความทรงจำ
ไหนๆก็จะจบแล้ว ช่วยกูหน่อย
ฮะ
ช่วยกูหน่อย
เฮ้ย ไม่ไหวเพื่อนกูปวดแขน มึงเล่นอะไรกันนะสองคนนั้นไม่ทำงานนะ
เล่นที่ไหนอยู่
พวกกูคือขี้เกียจเดินเลย เฮ้ย เฮ้ยไอสัตว์หมาบ้าไอ้เหี้ย
ลิงสองคนนะครับ อยู่บนคานไม้นั่นครูไพฑูรย์ ไอ้ตูน เก็บมะขามกินกันนะครับผม เด็กพละนะครับ นี่ครับช่วยกันถางดินนะครับผม นักบอลทีมชาติด้วย นักบอลทีมชาติต้องมาขุดดิน ครับบอล นักบอลทีมชาติต้องมาขุดดิน
เฮ้ยทำไมปีเตอร์มันเร็วอย่างวะ
ก็มันฝึกมันเตะตีไปครึ่ง ตอนนี้ลิงตัวที่หนึ่งกำลังจะลงนะครับผม ง่า
ใครไปตีแรกก็กระป๋องไอ้
ขายที่ไหน
ตีกูไม่เอา
ถ่ายวิดีโอ
ไม่เอา
ก็ ถ้าสักวันได้เจอก็คิดถึงพวกมึงทุกคน หวังว่าความทรงจำที่กูคอยเก็บคอยตามอะไรให้คงจะเป็นเรื่องที่ดี คิดถึงพวกมึงเสมอ
ไปตามที่สอยเหรอ
เอายาวๆนะไอ้ตั้น
ไอเชี่ยมาต่อดิ
มึงทำอะไรอ่ะ
ถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เอาซ้าย